แล้วเราไม่ต้องอุ้มแกออกมาเหรอคะ
เดี๋ยวจะพาแกไปหาหมอด้วย อ่าเดี๋ยวต้องให้ ให้ญาติเขานั่น โอ้ครับครับท่านที่ชมอยู่นะครับนี่เกิดเหตุปาฏิหาริย์นะครับ เกิดเหตุปาฏิหาริย์ครับ พระอาจารย์ครับเขาเมื่อคืนนี้อยู่ที่พิษณุโลกครับแล้วก็เสียเรียบร้อย มีมีเอกสารมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็
เนี่ยนะ
แล้วก็เขาบริจาคร่างกายไว้ ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขา เขาไม่ได้ไปรับถึงพิษโลกครับ ก็เลย นำศพมาที่นี่เพื่อที่จะมาเผาตามโครงการเราครับแต่พอมาถึงเจ้าที่ของเราก็จะช่วยดู พอเปิดมายายยังไม่เสียครับอาจารย์ครับ ยาย
แกนะ
ยายยังไม่เสียครับ
แล้วแล้วมากับใครอ่ะ
นี่ครับ
เป็นอะไร เป็นน้องชายโยมเหรอผู้หญิงผู้ชาย เหรอ แล้วเราแกอาจจะไม่เสียก็ได้
อ่า ท่านท่านท่านช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์เลยนะครับ
เมื่อคืนเสียแล้ว เมื่อคืนเสียแล้ว แล้วแล้วเสียแล้วแล้วเราถึงได้ใส่โลงให้นอนในโลงไหมตรงนี้ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยครับมามาใกล้ๆหน่อยครับ
เราเราเป็นน้องชาย เป็นน้องชาย แล้วเราก็คุมมาแบบนี้เหรอ อ๋อเหรอ แต่แต่แต่ที่นู่นน่ะเสียแล้ว
ผมดูแล
นะ
สองสามวันนี้
เดี๋ยวก่อนมันมีใบ
เดี๋ยวนะครับ
ใบแจ้งมี
ครับ
แจ้งมีใบแจ้งมาแล้วใช่ไหม
ก็ก็ต้องยกเลิกไปครับเพราะว่าเขาไม่เสียครับพระอาจารย์
อืม
นะครับท่านที่ชมอยู่นะครับคุณยายเสียที่พิษณุโลกครับน้องชายนำร่างมาที่วัดราชประคองธรรม เมื่อมาถึงแล้วนะครับเราก็เรียกว่าเปิดโลงเพื่อที่จะดูแลของเรื่องคุณยายแต่ตอนนี้ที่เห็นคุณยายยังไม่เสียชีวิตนะครับ ยังไม่เสียชีวิต เมื่อเมื่อกี้ท่านตื่นขึ้นมาแล้วนี่ก็หลับไปใหม่ ยังไม่เสียนะครับเดี๋ยวจะประสานคุณหมอให้มาดูนะครับ
ไม่รับใช่ไหม
ยังไม่เสียครับโอ้โหนี่เหตุการณ์
ทำไมพระเนี่ย
ไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวหาผ้าหาหาหาผ้าห่มไหม
เอาไงดี
ก็
จะไปโรงพยาบาลไหม
ต้อง ต้องให้คุณหมอมาเช็ค หรือว่าจะให้ไปโรงพยาบาล
ต้องรีบไปพี่
เนาะ
ถ้ารอมาแล้วเดี๋ยวไอ้นี่เอารถขึ้นรถเราส่งเลย
เดี๋ยว
เอารถเราส่งเลย
เออเอางั้นเหรอ
มันไม่งั้นมันช้าไม่ได้ครับ ใช่มันมันช้าไม่ได้ครับ
ถ้ามีมีครับมีครับ มีครับมีครับ
เอางั้น แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเดี๋ยวหนูจะว่าอาจารย์
ส่งโรงพยาบาลก่อน
คุยกัน
ครับพระอาจารย์
แล้วใบนี้ไปด้วย
เมตตานะครับจะดูแลเรื่องค่ารักษาให้กับคุณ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 ยายนะครับ โอ้เหตุการณ์ปาฏิหาริย์ครับเอาละครับ
พี่ครับ พี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
นี่ใครเอาออกไปหน่อยที่เนี่ยใครขับลูกเนี่ยครับ
แป๊บนะ
รถคันนี้ขยับไปที่ลูกเอ้ยจะมาติดขัดทำไมเนี่ยฮะ
เอาแล้วแกเป็นเป็นอะไรเสียชีวิตนะครับ แกแกเป็นโรคอะไรเสียชีวิตเหรอครับ เป็นอย่างนี้มานานไหม
ติดถึงนะครับหลวงพ่อมา
ปีแล้ว และเกิดอะไรขึ้นครับที่เอามาที่เนี่ย
เขาก็ดีว่าตอนแรกยังไม่มีเสียงครับอยู่
เสียไปแล้วเมื่อไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
แล้วทาง
จะเอาขึ้นรถส่งโรงพยาบาลแล้ว
ทางผู้ใหญ่บ้านที่นี่เขามาเซ็นอะไรให้เรียบร้อยไหมครับแล้วบอกกัน
ครับครับครับ ได้ครับได้ครับ แต่เดี๋ยวผมกำลังไลฟ์สด เอาละครับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ที่วัดราชประคองธรรมแห่งนี้นะครับเกิด เหตุ คุณยายนะครับเสียชีวิตเมื่อคืนที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พอมาถึงวัดของเราเราก็ จะทำพิธีให้คุณยายแต่ผลสุดท้ายเปิดหีบมาคุณยายยังไม่เสียครับ คุณยายยังไม่เสียนะครับท่านเห็นขยับอยู่นะครับ เมื่อคืนที่พิษโลกเขาลงความเห็นว่าเสียหมดแล้วเขาหยุดหายใจไปแล้วก็ตอนนี้คุณยายฟื้นขึ้นมาครับ โอ้น่ายินดีมากที่หาผ้าห่มให้คุณยายแล้วนะครับ
ยายมาแล้ว
แปลกใจ
ครับแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็เมตตาที่จะดูแลเรื่อง การพาคุณยายไปตรวจนะครับรักษา นี่คือภาพที่เราไม่เคยเห็นกันนะครับ เราไม่เคยเห็นกันนะครับภาพนี้ ครับพระอาจารย์เมตตานะครับที่จะ เอาออกจากเอาออกจากโรงครับแล้วก็จะรีบไปโรงพยาบาลเลยครับ ครับช่วยกันแชร์นะครับนี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกเลยนะครับที่เราเจอ ลงความเห็นเรียบร้อยนะครับว่าเสียแต่มาถึงวัดของเราเดินทางมาจากพิษณุโลกครับปิดฝามาตลอดทางเลย วันนี้คุณยายยังไม่เสียครับ คุณยายยังไม่เสียนะครับท่านที่ชมอยู่ สวัสดีครับ
ขึ้นหน่อยนะ หนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้ครับ
ยังลืมตาอยู่เลยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวหายแล้วมาถึงนี่หาย
คุณยาย
ลืมตาเนี่ย
โอ
คุณยายเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
้ปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์ครับ
คุณยายเป็นยังไงบ้างคุณยาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แดดแดดร้อนแดดร้อน
ครับจะพาคุณยายไปรักษานะครับไปตรวจที่โรงพยาบาล นะครับนี่พระอาจารย์เมตตานะครับ ครับก็ดีนะครับที่เห็นก่อนคืออย่างนี้นะครับขั้นตอนการปฏิบัติของเราถ้ามีผู้เสียชีวิตนะครับก็จะได้ใบรับรองแพทย์ได้ใบมรณบัตร แล้วก็ในสิ่งสุดท้ายนะครับเราก็จะเปิดหีบ เปิดหีบก่อนที่จะทำการฌาปนกิจคือต้องการ หรือว่ามีการทอดผ้าบังสุกุลแล้วเราก็เราสังเกตด้วยสายตา ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเคสนี้เจ้าที่เปิดมาแล้วบอกแปลกไม่เคยเห็นแบบนี้ ก็เลยตรวจนะครับด้วยเครื่องออกแซสที่มีอยู่ธรรมดาปรากฏว่าคุณยายมีชีพจร ไม่เสียชีวิตนะครับนี่เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับไม่เสียชีวิต โอ้โห สาธุครับขอบคุณครับคุณแม่เจียมครับช่วยคุณยายไปโรงพยาบาลหนึ่งหมื่นบาทครับอนุโมทนา โอ้ในภาพที่เห็น คุณแม่เจียมบางใหญ่ บริจาคหนึ่งหมื่นบาทเป็นเจ้าภาพให้คุณยายไปหาหมอไปตรวจเช็คร่างกายครับเป็นปาฏิหาริย์ครับสาธุนะครับ คุณแม่เจียมนะครับหนึ่งหมื่นบาทสาธุ ครับอาจารย์
ขอบคุณมากคุณแม่เจียม
ครับอาจารย์วัดเรามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ โอ้เป็นรอยยิ้มที่แทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นเสียไปแล้วนะครับเสียใจเลยเมื่อคืนไม่รู้จะทำไงนำร่างพี่สาว มาด้วยรถคันนี้นะครับรถสีขาวนี้มาจากพิษณุโลกเลยนะครับแล้วก็เอาผ้าคลุมมา เดี๋ยวผมส่องหมายเลขทะเบียนครับโอ้นี่มาจากพิษณุโลกจริงๆครับ อนุโมทนาครับมีรอยยิ้มเกิดขึ้นแล้วครับที่วัดราชประคองธรรม ตอนมา ไร้ลมหายใจพอมาถึงที่นี่ ฟื้นแล้วครับเอาละครับอนุโมทนากันนะครับ อนุโมทนากันโอ้โหดีใจครับดีใจครับ ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านโชคดีกันแบบนี้การที่เสียคนในครอบครัวแล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น หนึ่งในล้านจริงๆนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ดีใจแทนครอบครัวด้วยครับเอาละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ